ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายลี้ลับ มหัศจรรย์ และบาปบุญคุณโทษ จะเป็นประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ต่างก็มีชะตากรรมเป็นเครื่องกำหนดมาด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่วิบากกรรมนั้นก็หาได้หยุดนิ่ง ยังคงติดตามเป็นเงาตามตัวไม่ลดละ บุญใดกุศลใดที่ใครหมั่นสร้างหมั่นทำ จงเพียรพยายามสร้างไปอย่าหยุดยั้ง แล้วสักวันหนึ่ง เมื่อวันนั้นมาถึง บุญกุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลตอบสนองให้กับชีวิตของเราเอง เช่นเดียวกันกับ ภูมะโรง คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ภูมะโรง ผมเห็นว่านี่มันก็จวนจะ2 ทุ่มอยู่แล้วนะ คุณน่าจะเข้าไปพักผ่อนได้แล้ว ตัวเองก็เหมือนกันนะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่พรุ่งนี้เช้าต้องมีงานอีกเยอะเลยนะฮะ
วันยังไม่ง่วงจริงๆค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะว่า พอได้มาเห็นธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร แล้วยิ่งมาได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์อย่างนี้ด้วยแล้ว วันหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
แล้วในรุดหลังง่วงนอนหรือยัง
ยังครับ แล้วพี่ล่ะเที่ยวถามแต่คนอื่นเขาตัวพี่เองเถอะไม่ง่วงไม่เพลียบ้างหรือไงครับ
ก็มีบ้าง แต่พี่ยังนอนไม่ได้
อ้าวเพราะอะไรครับ มีอะไรพี่
เออเออเออ
มีอะไรก็พูดออกมาเถอะค่ะพวกเราจะได้รู้
คือตอนนี้ผมเองก็จะบอกอะไรคุณไม่ถูกเหมือนกันนะ
อ้าว แล้วมันยังไงกันล่ะคะหรือว่าสัมผัสที่6ของคุณ บ่งบอกอะไรขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่สัมผัสที่6อะไรหรอกครับแต่มันเป็นความจริง ที่ได้เกิดขึ้นในขณะนี้
อะไรพี่เกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นสิคะ เราก็นั่งคุยอยู่ด้วยกันตรงนี้ วันยังไม่เห็นมีอะไรผิดสังเกตเกิดขึ้นมาสักอย่างอะ
ดูจากสีหน้าท่าทางพี่แล้วเนี่ย รู้สึกมีความวิตกกังวลอยู่มากทีเดียวนะครับ
ใช่ พี่หวั่นจะว่าคืนนี้นะ จะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ถ้าไม่ใช่เกิดจากสัมผัสที่6ของคุณแล้ว ถ้าอย่างนั้น คุณเชษฐ์มีอะไรคะ ถึงได้มีความมั่นใจแล้วก็พูดออกมาอย่างนั้นน่ะ
ก็เสียงพวกหมู่แมลงกลางคืนน่ะสิฮะ มันบอกให้เรารู้ ตั้งแต่หัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยพวกมันพากันขยับปีกส่งเสียงร้องแข่งกัน เสียงดังเซ็งแซ่ไปหมด แต่แล้วจู่ๆมาถึงขณะนี้นะฮะ พวกมันก็พากันหยุดส่งเสียงร้องพร้อมกันไปหมดเลย คุณไม่รู้สึกสะดุดผิดสังเกตบ้างหรือครับ
จริงด้วยสิพี่ โอ้มันนิ่งเงียบกริบไปหมดเลย
พวกมันอาจจะตกใจกับศัตรูที่จะมาทำร้ายพวกมันก็เลยพากันหยุดส่งเสียงร้อง เงียบไปหมดก็เป็นได้นะคะ
แต่นี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะสิฮะ ผมกลัวว่าจะเป็น อย่างอื่นมากกว่า
อะไรกันคะ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งงง ถ้าอย่างนั้น คุณพูดออกมาเลยดีกว่าค่ะ ว่าคุณกำลังหวั่นใจเรื่องอะไรกันแน่
สาเหตุที่พวกแมลงกลางคืน หยุดส่งเสียงร้องพร้อมกันทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่จะมีศัตรูเข้ามาทำร้ายพวกมันหรอกครับ แต่มันเป็นเหตุที่บอกให้รู้ว่า จะมีสิ่งลี้ลับบางอย่างเกิดขึ้นมา ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ก็ได้ฮะ
จะมีสิ่งลึกลับบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
แล้วสิ่งลึกลับที่คุณว่านั้น มันคืออะไรคะ
ก็อย่างที่ผมเคยบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าสิ่งลี้ลับที่จะเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะทุกๆตารางนิ้วในอาณาเขตพื้นที่ของป่าทั้งหมดเนี่ยจะมีเหตุการณ์อาถรรพ์ต่างๆเกิดขึ้นมาได้ทุกขณะ ยิ่งเป็นป่าลึกมากเท่าไหร่ความลี้ลับความอาถรรพ์ต่างๆก็จะมีมากขึ้นเป็นทวีคูณละ
ความอาถรรพ์ต่างๆที่ว่านี้ เกี่ยวกับพวกวิญญาณทั้งหมดใช่ไหมคะ
ผมเองก็ไม่มั่นใจนะว่าจะใช่ที่คุณถามมาหรือเปล่า
ไม่มั่นใจยังไงคะ
ก็เพราะเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้น เกิดจากการกระทำของพวก วิญญาณต่างๆก็ได้ แต่บางอย่างจะใช่หรือเปล่านั้นนะผมเองก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน
บางอย่างที่ว่านั้น มันเป็นยังไงคะ
ก็เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะฮะ บางครั้งก็จะเกิดวิปริตอาเพศขึ้นมาเฉยๆโดยไม่มีสาเหตุ
พี่เชษฐ์ เสียงบูดรถไฟ
ใช่ ดูเหมือนว่า กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ซะด้วยสิ เดี๋ยวเอางี้นะเราไปแอบดูตรงเนินดินข้างหน้าโน่นดีกว่าไป
ขบวนรถไฟ วิ่งพุ่งเข้าชนต้นไม้ใหญ่ ที่ถูกตัดล้มลงขวางทางตรงบริเวณทางโค้ง ทำให้ตกรางไปทั้งขบวน จากนั้น ทั้งสองฝ่าย ก็ได้ยิงต่อสู้กันขึ้น ผู้คนพากันล้มตายกลาดเกลื่อน
ผู้ที่มากับรถไฟ แต่งตัวเหมือนทหารญี่ปุ่น ส่วนไอ้พวกที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ริมทาง แต่งตัวแบบชาวบ้านตามชนบททั่วไป ชาวบ้านเหล่านั้น ผู้เสรีไทยในอดีตหรือเปล่าพี่
คงจะใช่มั้ง
พวกเขามาดักซุ่มโจมตีรถไฟขบวนนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะรถไฟขบวนนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ที่พลทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้ลำเลียงขนทองคำจากเชลยศึก เพื่อนำมาเก็บซุกซ่อนไว้ในภูเขา ที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่ไงล่ะคุณ
ถ้าอย่างนั้นที่ภูเขาลูกนี้ ก็คงจะเต็มไปด้วยทองคำนะสิคะ
จนป่านนี้นะคนจะมีทองคำหลงเหลือให้เธอเห็นอยู่หรอ
ก็ฉันหมายถึงในอดีตต่างหากเลยยะ
ฉันก็คิดว่าเธออยากจะได้เหมือนกับคนอื่นเขาบ้างอะสิ
นี่ อย่ามาพูดดูหมิ่นฉันนะนายรถ
<laughs> แหมก็แค่ล้อเล่น
ก็เพราะสาเหตุที่พวกญี่ปุ่นถูกดักซุ่มโจมตี เพื่อแย่งชิงทองคำนี่แหละ ทำให้พวกเขาต้องกระจายแยกย้าย นำทองคำไปซุกซ่อนเก็บเอาไว้อีกหลายแห่ง
ดีนะ ที่ฉันไม่ได้เกิดมาในยุคนั้นน่ะ
รู้ได้ยังไง มันก็ไม่แน่นะเธออาจจะเคยได้เกิดมาแล้วก็ได้
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันเป็นใครกันล่ะ
โอ้ใช่เลยหน้าตาอย่างนี้ต้องอังสุมารินแน่ๆ
แล้วใครเป็นโกโบริล่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าโกโบริก็คือนายอ่ะ
ก็ไม่แน่นะ
ถ้านายคือโกโบริล่ะก็ ฉันคงไม่ไปคอยนายที่ทางช้างเผือกหรอกนะ
แล้วจะไปคอยที่ไหนล่ะจ๊ะ
ก็ที่ทางช้างเปื่อยละสิ
มุกฝืด
คุณเชษฐ์
ฮะ
ขำอะไรเหรอคะ
ก็คำคุณสองคนนะสิฮะ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อะไรอ่ะก็ยังจะมีอารมณ์ขำคอยสอดแทรกตลอดเวลาเลย
คุณเชษฐ์คะ
อะไรเหรอฮะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ มันจะเกิดขึ้นอีกไหมคะ
ผมก็ตอบคุณไม่ได้เหมือนกันนะแต่คิดว่า
ว่ายังไงคะ
คืนนี้ก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่คืนวันต่อไปผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อะไรที่ทำให้คุณเชษฐ์คิดว่า จะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกในคืนนี้ล่ะคะ
ก็บรรดาหมู่แมลงกลางคืนที่ยังจับปีกส่งเสียงร้องอยู่ในขณะนี้ยังไงล่ะฮะ มันเป็นตัวบอกเหตุให้เรารู้
สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็ได้เป็นอดีตไปตั้งนานแล้ว ทำไมถึงมาปรากฏให้พวกเราได้เห็นกันอีก แล้วพวกวิญญาณเหล่านั้นทั้งหมด ทำไมถึงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดกันสักทีล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีนะ แต่ผมหาคำตอบให้คุณไม่ได้
เพราะอะไรถึงตอบไม่ได้คะ
ก็เพราะผมไม่รู้นะสิฮะ
เอางี้ถ้าเธออยากรู้นะต้องไปถามบรรดาเกจิอาจารย์ที่ท่านมีความรู้ในเรื่องวิญญาณโดยเฉพาะแล้วล่ะ
เรื่องอย่างนี้นะ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วย บางคนน่ะใครจะพูดให้ฟังยังไงยังไงก็ไม่ยอมเชื่อโดยเด็ดขาด แต่ก็มีอีกคนไม่ใช่น้อยทีเดียวนะที่พากันเชื่อถือจนขาดสติและเหตุผลจนกลายเป็นความงมงายไป
ใช่เลย ถ้าเราเชื่อก็ต้องมีความศรัทธาอีกด้วย ถึงจะมีผลติดตามมา หากเรามีแต่ความเชื่อแต่ขาดความศรัทธาก็ป่วยการเปล่าๆ
คำพูดของนายคืนนี้ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ
อะไรแล้วดูเด็กเหรอนี่ที่ผ่านมาเธอเห็นฉันเป็นเด็กใช่ไหมสรุป
คงงั้นมั้ง
โอ้โหเป็นงั้นไป
นี่ก็ดึกมากพอสมควรแล้วนะ เราไปนอนพักผ่อนกันก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เช้าพวกเรายังจะต้องมีงานทำอีกเยอะเลย
โอ้โหพูดแล้ว ง่วงเลยดีเหมือนกันพี่คือนั่งคุยต่อไปอีกผมคงมีเรื่องกับยายวันแน่ๆ <laughs> ไปนอนดีกว่าไม่อยากต่อยผู้หญิง
พวกผมพร้อมจะออกเดินทางแล้วพี่ไปกันหรือยังครับ
เดี๋ยวค่อยไป
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
เอา
เป็นได้อยากจะเข้าไปดูที่หลังถ้ำ ตรงบริเวณซอกหลืบหิน ที่เป็นทางเดินแคบๆลึกเข้าไป อีกสักครั้งหนึ่งนะ ดูมันแปลกๆพิกลยังไงก็ไม่รู้
พี่สงสัยอะไรเหรอครับ
มันบอกไม่ถูกเว้ย
งั้นเราไปดูให้มันหายสงสัยกันเลยดีกว่าพี่ไปไปเลยเอ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มีอะไรอีกเหรอ
พี่ขอเตือนไว้ก่อนนะเว้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ห้ามใช้ปืนยิงเด็ดขาด
อ๋อเรื่องนี้ผมรู้ดีพี่ไม่ต้องเป็นห่วง คืนใช้ปืนยิงภายในถ้ำดีไม่ดีนะพี่นะถ้ำมันอาจจะเกิดถล่มทลายลงมาก็ได้
ดีที่ทุกคนเข้าใจ งั้นไปกันได้แล้ว ไป
ครับ
เอาละพวกนายทั้งหมดนะ
ครับ
ยืนคอยอยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ได้
พี่จะเดินเข้าไปดูที่ซอกนั่นเอง
ไหนอยากเข้ามาไอ้ซอก
นี่ ให้ผมเข้าไปดูดีกว่านะพี่นะ
ไม่ต้อง หากมีอะไรเกิดขึ้น นายจะได้รับอันตรายเปล่าๆนะ
โอ้มันไม่น่าจะมีอะไรนะพี่นะมองดูแล้วนะ มันก็เป็นแค่ซอกทางเดินแคบๆเพียงแต่ว่ามันลึกเข้าไปหน่อยเท่านั้นเองนะพี่
ก็จริงอย่างที่นายพูดนะ แต่นายไม่มีความละเอียดถี่ถ้วนเท่าที่ควร
ผมไม่ถี่ถ้วนหรือยังไงเนี่ย
นายยังมีความประมาท
เอา
ขาดความรอบคอบ อย่าลืมสิว่า ซอกที่เราจะเดินเข้าไปนั้นมันเป็นซอกทางเดินแคบๆเฉพาะตัว ฝาผนังสองข้างเป็นหลืบหิน ร่องรูต่างๆก็อาจจะมีอยู่มากมาย ที่เราคาดไม่ถึงและมองไม่เห็นโดยเฉพาะพวกสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษมันอาจจะพุ่งตัวมาฉกกัดได้ ในขณะที่เรากำลังเดินเข้าไปไม่ได้ทันระวังตัว อันตรายจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนั่นหมายถึง อาจตายได้
ถ้ามันมีอันตรายพี่ก็อย่าเข้าไปดีกว่านะ
สำหรับพี่ไม่มีปัญหาเว้ยไอ้น้อง พี่ต้องเข้าไปเอง
มนต์สยบงูที่พี่มีอยู่พี่คิดว่าจะสยบพวกมันได้ทันเหรอ
ทำไม
หากพวกมันโผล่พรวดพราดออกมาพุ่งออกมาฉกกัดพี่พร้อมๆกันพี่จะป้องกันตัวได้ทันงั้นเหรอ
<laughs> ให้มันออกมากัดจริงๆนะอย่าจับมันง่ายๆเลยเว้ย
ถ้าเป็นพวกงูมีพิษอันตรายถึงตายชนะพี่นะ
ไม่ถึงตายหรอก มันก็แค่บาดเจ็บไอ้ตรงที่ถูกกัดเท่านั้น
แหมดูลูกพี่มั่นใจมากๆเลย
<laughs> ใช่ แต่พี่ก็ไม่ประมาท พี่น่ะกินว่านป้องกันพิษต่างๆเอาไว้แล้ว
หา ว่านป้องกันพิษ พี่มีเยอะไหมพี่แบ่งให้ผมกินมั่งดี
มันมีจำกัด
เอา
เอาไว้ในยามฉุกเฉินคับขันดีกว่านะแล้วจะแบ่งให้พวกนายกิน
เห็นกับตัว ก็ได้ครับ
เอาละ เราเสียเวลาตรงนี้มากแล้ว พี่จะเดินไปสำรวจดูข้างในสักที
ระวังตัวหน่อยนะพี่นะ
ขอบใจ
มีอะไรผิดสังเกตมั่งไหมพี่
ช่วงนี้ยังไม่มีนะ แต่ลึกเข้าไปข้างในไม่แน่เว้ย
แล้วร่องรูตามข้างฝาล่ะพี่มีเยอะไหม
ช่วงแรกที่เดินเข้ามา มันก็มีเยอะเท่าไหร่ แต่ช่วงที่กำลังเดินอยู่ในขณะนี้ เริ่มมีมากขึ้นแล้ว ฮะ
ฮะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอพี่ ทำไมถึงได้หยุดชะงักการเดินอย่างกระทันหันอย่างนั้นล่ะพี่ พี่ลงนั่งยองๆกำลังมองอะไรอยู่พี่ฮะ
ที่เป็นรอยเท้าเปล่าของคน ที่เดินเข้ามาข้างใน และส่วนนี้ มันเป็นรอยงูขนาดใหญ่เนี่ย ที่เลื้อยทับรอยเท้าของคน ตามเข้าไปข้างในเหมือนกัน
พี่เจิดพี่เจิดเป็นอะไรเปล่า
เราไม่มีอะไร เดี๋ยวกลับมาไปจะเล่าให้ฟังเว้ย
สายป่านนี้แล้ว พวกเขายังไม่พากันออกจากถ้ำสักที กี่โมงเนี่ยโอ้โห9 โมงเช้าเข้าไปแล้ว
จะเป็นไปได้ไหม ที่พวกเขาพากันออกมา ก่อนที่พวกเราจะตื่นน่ะ
เออ เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะเมื่อคืนเนี่ย ผมอยู่เวรยามตลอดทั้งคืนเลย
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่มาปลุกวัน ให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเวรยามกับคุณบ้างล่ะคะ
ผมไม่อยากรบกวน ให้เรือพักผ่อนมากๆนะดีแล้ว
คุณไม่อ่อนเพลียแย่เหรอคะเนี่ย
อ๋อไม่หรอกครับเรื่องแค่นี้เล็กน้อยสำหรับผม
แล้วนายล่ะรุด
อะไรทำไมฉันทำไม
อ้าวก็เห็นนอนหลับเป็นตายทั้งคืนเลยหรือยังไง
โธ่ก็มันทั้งเหนื่อยทั้งเพลียก็เลยเคลิบเคลิ้มหลับลึกไปหน่อยแค่นั้น <laughs> ขอโทษนะพี่เชษฐ์ ที่ปล่อยให้พี่อยู่ยามคนเดียวทั้งคืน
<laughs> เนี่ย ไม่ต้องมาขอโทษพี่เลยนะ เพราะคืนนี้ยังไงยังไงเนี่ยหน้าที่เฝ้าเวรยามนายจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด
ฮะ ผมคนเดียวเนี่ยนะ
คงงั้นมั้ง
เอางี้ คืนนี้ให้คุณเชษฐ์พักผ่อนให้เต็มที่ ส่วนฉันจะอยู่เป็นเพื่อนกับนายเอง
พูดอะไรตลก ไหวเหรอเธอเป็นผู้หญิงนะ
แล้วไงผู้หญิงไม่ใช่คนนึงไงยะ
ความหมายที่ฉันพูดเนี่ยคือฉันเป็นห่วงเธอต่างหากแล้ว
ที่ห่วงเนี่ยกลัวว่าฉันจะหลับยามใช่ไหม
ไอ้เรื่องนั้นฉันไม่ห่วงแต่ฉันห่วงว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นมากกว่า
นายคิดมากเกินไปหรือเปล่า
ในรถก็พูดถูกแล้วนะครับป่าดงพงไพรอันตรายมันเกิดขึ้นได้ง่าย ผมไม่ปล่อยให้คุณทำอย่างนั้นแน่
แต่ว่าคุณ
<laughs> ผมแค่เพียงพูดแหย่นายรุธเขาเล่นนะครับ ผมกับนายรุธน่ะจะสับเปลี่ยนเวรยามกันเองฮะ
คุณจะไหวเหรอคะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนพักผ่อนมาทั้งคืนแล้ว แล้ววันนี้อีกทั้งวัน เราจะต้องออกตระเวนตามพวกเขาไปอีก วันไม่อยากจะเอาเปรียบนะคะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงส่วนเรื่องจะมีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนั้นน่ะคุณอย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมองดีกว่านะฮะ คุณมากับผม ผมก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้คุณมากที่สุด
พี่เชษฐ์
อะไรตะลุด
นานเกินไปหรือเปล่าพี่ไอ้พวกนั้นยังไม่ออกจากถ้ำเลย
ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาในนั้นแน่
แล้วเอาไงดีอะ
อันนี้เอางี้ รอพวกเขาต่อไปนะคอยดูอีกสัก10 นาที ถ้ายังไม่ออกมาแล้วก็ เราให้ตามเข้าไปในนั้นนะ
เป็นไงมั่งพี่มีอะไรผิดสังเกตไหม
มี แต่มีบางอย่างที่มันแปลกว่ะ
แบ่งไงพี่
มีรอยเท้าเปล่าของคน เหมือน เดินเข้าแล้วก็เดินออก แต่ที่สำคัญนะ มีรอยงูขนาดใหญ่เลื้อยทับรอยเท้าของคนอยู่ด้วยว่ะ
รอยงูขนาดใหญ่เหรอ แล้วความใหญ่โตของมันล่ะครับขนาดไหนพี่
เส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวก็ประมาณ1 ฟุตได้มั้ง
12 นิ้วโอ้โหนับว่าใหญ่เอาการนะพี่คงจะเป็นงูเหลือมหรือไม่ก็งูหลามแน่ๆนะพี่นะ
ก็ยังไม่แน่ใจอะ ว่าจะใช่งูสองชนิดหรือเปล่า
แล้วมีอะไรที่ทำให้พี่ไม่มั่นใจอ่ะ
ตอบไม่ถูกเหมือนกันเว้ย
แล้วความยาวของมันล่ะครับยาวประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ความยาวของมันขาดหายไปอยู่ช่วง โดยเฉพาะกลางลำตัวถึงปลายหางไม่มีร่องรอยเห็นอยู่บนพื้นดินเลยสักนิด และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือไอ้ทั้งรอยเท้าคนและรอยงูนี่เป็นสิ้นสุดที่แล้วก็หายไปตอนไปข้างฝาผนังถ้ำนู่นแหละ
แล้วร่องรอยทั้งหมดที่พี่เห็นเนี่ยเป็นรอยเก่าหรือว่ารอยใหม่ล่ะครับ
มันมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะ
ฮ่างั้นก็หมายความว่าเส้นทางเส้นนี้มีคนใช้สัญจรไปมาอยู่เป็นประจำนะสิครับ
ก็ทำนองนั้นแหละ
เมื่อคืนพวกเราก็นอนอยู่ในถ้ำตลอดทั้งคืนนะพี่เวรยามก็สับเปลี่ยนกันอยู่อย่าว่าแต่คนเลยนะพี่แม้แต่มดปลวกสักตัวนะก็ไม่มีทางรอดพ้นสายตาพวกเราไปได้นะพี่นา
เมื่อคืนนี้เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาก็ได้ เพราะรู้พวกเราอยู่ในนี้ไง
เขาเป็นใครอ่ะ หรือว่าจะเป็นพวกนายพรานออกมาล่าสัตว์เหมือนอย่างพวกเรา
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือ ทำไมเขาต้องเดินเข้าออกในซอกทางเดินแคบๆอยู่บ่อยๆให้รู้ว่าทางนั้นเป็นทางตันนี่หว่า
มันจะเป็นไปได้ไหมพี่ที่ฝาผนังถ้ำตรงนั้นนะอาจจะมีทางที่เล็ดรอดออกไปได้นะพี่นา
<laughs> ดูหนังดูละครมากไปหรือเปล่าวะเองเนี่ย
เปล่านะพี่นะคือผมเพียงแค่สงสัยรู้ทั้งรู้ว่ามันตันนะแล้วเขาจะเดินเข้าไปทางนั้นบ่อยๆทำไม
ก็ตรงจุดนี้ล่ะ ที่พี่ยังขบคิดไม่ออกเว้ย ว่าจะมีคนอื่น เดินเข้าไปอีก มันก็ไม่ใช่นะวะ เพราะรอยเท้าที่เห็นทั้งหมดนี่มันเป็นของบุคคลคนเดียวกัน
พี่แน่ใจนะครับว่าเป็นรอยเท้าของคนคนเดียวกันทั้งหมด
เฮ้ย นายพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงวะ
คือผมไม่ได้มีเจตนาไปอย่างอื่นไอ้ที่ผมถามย้ำอย่างนี้นะพี่นะเพราะว่าผมมีเหตุผลบางอย่างนะครับ
เหตุผลอะไร
คือถ้าเป็นรอยเท้าของคนคนเดียวกันทั้งหมดนะพี่นะมีหนำซ้ำเขายังใช้เส้นทางเส้นนี้เดินเข้าเดินออกอยู่เป็นประจำจริงๆอย่างที่พี่คิดผมจึงคิดว่า
คิดว่าอะไรพูดออกมาอย่ามัวนิ่งเว้ย
ผมว่าที่ฝาผนังถ้ำตรงนั้นนะอาจจะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ก็ได้นะพี่
เฮ้ยนายคิดได้ยังไง ไอ้ฝาผนังตรงนั้นมันเป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติรากฐานของมันก็จมติดดิน ขนาดความกว้างความยาวของก้อนหินนี่ก็ไม่ใช่เล็กๆคนธรรมดาสามัญชนอย่างพวกเราไม่มีทางจะไปผลักดัน ให้หินฝาผนังถ้ำก้อนนี้ขยับเขยื้อนได้ง่ายหรอก อย่าว่าแต่จะใช้เป็นร้อยคน มาผลักดันนะ มากกว่านี้อีกสัก 2-3 เท่าจะไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มีอยู่ทางเดียว ที่จะทำให้ฝาผนังถ้ำขยับเขยื้อนได้ ก็คือ ปาฏิหาริย์เท่านั้นเว้ย
ถ้าเป็นจริงอย่างที่พี่พูดนะไอ้คนคนนี้ผมว่าคงไม่ใช่คนธรรมดาแง่ๆเขาจะต้องมีเวทมนต์มีคาถาแล้วก็ล่องหนหายตัวได้นะพี่
<laughs> ยุคปัจจุบัน ยังมีสิ่งเหล่านี้หลงเหลืออยู่หรอวะ
มันก็ไม่แน่นะพี่นะดูอย่างพี่บะไลคาถาคมของพี่ยังทำให้ผมนี่ทึ่งตั้งหลายครั้งนะ
มันคนละอย่างกันไอ้เบิ้มนะ เอาละ เราหยุดพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า เสียเวลาตรงนี้มานานแล้ว ออกไปหาอะไรกินกันเถอะไป
แล้วข้าวของสัมภาระทั้งหมดเนี่ย เราจะเอาไปด้วยไหมพี่
เอาไว้ในถ้ำนี่ก่อน เผื่อว่าจะกลับมานอนที่อีกสักคืนนึง เหตุการณ์ข้างหน้ายังไม่รู้เว้ย ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขืนขนนำสัมภาระทั้งหมดไปมันจะถ่วงเวลาการเดินทาง เสียเวลาในการออกล่าสัตว์เปล่า เอาแต่ของจำเป็นเท่าที่ต้องใช้เท่านั้นเข้าใจไหม
อ้าวแล้วมันจะไม่หายเหรอพี่
คงไม่มีใครเข้ามาขโมยไปหรอกเว้ย
แต่ผมกลัวว่า
<laughs> นายกลัวว่าจะเป็นคนคนนั้นที่ทิ้งรอยเท้าปริศนาเอาไว้น่ะหรือวะ
ครับ
ไม่เอาน่าอย่าคิดมากนะ อะไรจะเกิด ให้มันเกิด ไปไปก็ได้แล้ว
ครับ
เลยเวลามาหลายนาทีแล้วพี่ ยังไม่เห็นวี่แววพวกเขาจะถอนตัวมาจากถ้ำเลย ผมว่าเอางี้ไหม เราเข้าไปดูพวกเขาดีกว่า ถ้าพวกเขาไม่ได้ออกจากถ้ำไปตั้งแต่เช้าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเขาก็ได้นะ
ไม่น่านะ
ไม่น่าอะไรเหรอคะคุณเชษฐ์
พวกเขาไม่น่าจะออกมาล่าช้าขนาดนี้ ผิดวิสัยพวกพรานป่าที่ออกล่าเหยื่อ
คุณเชษฐ์มั่นใจนะคะว่า พวกเขาทั้งหมดยังอยู่ในถ้ำกัน
ครับ ผมมั่นใจเลย
นู่นพี่ พวกเขาเดินออกมาแล้ว
แสดงว่า พากันนอนตื่นสายแน่ๆเลยแบบเนี้ย
ไม่น่าจะใช่
เห็นจะๆอยู่กับตาอย่างเนี้ยจะว่าไม่ใช่ได้ยังไงกันคะคุณเชษฐ์ ความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียจากการเดินทาง อาจจะทำให้พวกเขาอะพากันนอนตื่นสายก็เป็นไปได้นะคะ
อาชีพนายพรานไม่มีวันที่จะนอนขี้เซาหรือนอนตื่นสายเด็ดขาดนะ ผมคิดว่าต้องมีบางอย่าง ผิดปกติเกิดขึ้นมาในถ้ำอย่างแน่นอน
พวกเขาออกไปกันหมดแล้วเนี่ยถ้างั้นเราเข้าไปดูไหมพี่
ไม่ อย่าเข้าไปเด็ดขาดทีเดียวนะ
ทำไมล่ะคะ
พวกสัมภาระอีกหลายอย่าง เขาไม่ได้นำติดตัวมาด้วย เท่าที่ได้เห็นนะที่พวกเขานำติดตัวไปเนี่ยก็มีแค่เพียงปืนลูกซองยาวคนละกระบอกหน้าไม้ลูกดอก และของจำเป็นที่ต้องใช้ในบางอย่างเท่านั้น ที่พวกเขายังไม่ได้นำออกทั้งหมดแสดงว่าพวกนั้นน่ะต้องกลับมาพักที่นี่อีกแน่เลย
เราก็แค่เข้าไปดูเฉยๆไม่ได้ไปแตะต้องข้าวของของเขานะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็เถอะ เราไม่ควรจะเข้าไปแล้วล่ะ
เพราะอะไรคะ วันอยากจะทราบเหตุผล
นี่ ประการแรกนะพวกเขาจะรู้ได้ทันทีว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในถ้ำ และกำลังสะกดรอยตามพวกเขาอยู่
ก็แค่เราเดินเข้าไปดูภายในถ้ำ โดยไม่ได้ไปแตะต้องข้าวของของเขา เขาจะรู้ได้ยังไงอะคะ
ก็รอยเท้าพวกเรานะสิครับรอยเท้านี่ ผู้นายพรานเขาจะเก่งนะ มีความสังเกตละเอียดถี่ถ้วนมากคนทั่วๆไป หากเราจะเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ ก็ต้องรอพวกเขานะมาขนของย้ายเข้าของ ออกไปจากถ้ำให้หมดกันซะก่อน
อ๋อพี่เชษฐ์
ว่าไง
ผมสงสัยตั้งแต่แรกที่เรามากันแล้วนะ ภูมิประเทศแถวนี้ ไม่น่าจะมีช้างป่าอาศัยอยู่ ยิ่งมาได้เห็นอาวุธของพวกเขาทั้งหมด มีแค่ปืนลูกซองยาวกับหน้าไม้แค่นั้นเอง จะไปล้มช้างตัวใหญ่ๆได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ปืนตั้งหลายกระบอกยิงเข้าไปที่จุดสำคัญพร้อมๆกันมันจะเหลือเหรอ อ๋อ <laughs> แล้วข้อต่อไปล่ะคะคุณเชษฐ์เป็นยังไง
เมื่อเขารู้ว่ามีคนติดตาม เขาจะระวังตัวมากขึ้นทีนี้พวกเราก็จะลำบาก ในการแกะรอยตามพวกเขาไป อันตรายก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราได้ง่ายๆ
เขาคงจะไม่ทำอันตรายพวกเราละมั้งคะเพราะว่ามีวันมาด้วยทั้งคนน่ะ
<laughs> นี่ไม่ทันจะได้เห็นหน้าเธอด้วยซ้ำนะฉันว่าเขาก็ยิงเปรี้ยงเขาใส่แล้วล่ะ
ขนาดนั้นใช่เหรอ จะไม่ถามไถ่กันบ้างหรือไง
มันในป่าในดงแบบนี้นะ ไว้ใจอะไรไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ผิดหน้าผิดเสียง ก็ต้องประกันตัว เอาให้ตัวเองนะรอดไว้ก่อน อ่ะ เรารีบแกะรอยตามพวกเขาไปดีกว่า ปล่อยพวกเขาล่วงหน้าเป็นนานแล้วเดี๋ยวจะได้ตามไม่ทันไปแล้ว ท่านผู้ฟังที่รัก ภูมะโรง จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ศุภณัฐ วรัญญาจัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธีรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ภูมะโรงในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ